ค่ะคุยกับการเที่ยวมาเลยพี่แคผมก็ตอนนี้อยู่ใน map นี้ใช่ไหมครับผมโอเคแล้วมีอัปเดตมาใหม่เว้ย คือ skin กับ map ใหม่เดี๋ยวให้ดู map ใหม่ก่อน map ใหม่ที่ว่านี่ก็คือ map นี้ครับผม ซึ่งมันเคยอยู่ในตัวอย่างเว้ย คือเราสนใจมากว่ามันจะเป็นไง คือมันเราก็ไม่ค่อยรู้วิธีการเล่นหรือว่าอะไรนะ แต่คือจะสอนนี่คือแบบ เท่มาก สวยนะดูดิ คือมันเป็นธีมของธีม ไอธีม อันนี้น่าจะเป็นธีมแนวแบบแนวโหดดาวนิดนึงนะ ซึ่ง skin ที่ว่านี้ที่ผมพูดอ่ะคือผมไปดูตัวอย่างมาแล้ว มันเป็นตัวอย่างซึ่งผมไม่รู้ว่าคือตัวเหี้ยอะไร เดี๋ยวคนรู้กันคือผม chapter 2ยังไม่ผ่านใจ เออทำไมไม่ผ่านนะแม่ คือผมคอยได้นี่เว้ย แล้วก็อัปเดตครั้งแรกครั้งที่แล้วก็แบบสี่เลย ใครที่ดูวิธีกับการที่ทำให้เจ้าตัวเซนะเป็นตัว มอซี่ได้นี่คือก็คือถือว่าโชคดีกันนะครับผม เพราะว่านานๆทีจะเห็นกันแบบนี้นะ ซึ่งผมก็ทำบ่อยแหละ โอเค ถามคนแป๊บ ซึ่ง skin ที่ผมบอกต่อไปนี้คือมันเป็นลักษณะของตัว skin ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเป็นตัวเหี้ยอะไรก็ซ้ำเพราะมันมีลักษณะเหมือนตะขาบบวกกับแพ้ทางงูอะไรก็ไม่รู้ แต่ผมอยากรู้นะว่าเมื่อไหร่มันจะมาเพราะว่าผมอยากรู้วิธีกับการที่แบบคือ ดูดีนะคนถ้างั้นจบแค่ไหนผมบ๊ายบายทุกคนคือมีธุระด่วนนิดนึง